ช่วงนี้เข้าฤดูฝนแล้วนะคะพี่น้อง ฝนตกลงมา บักเขียบเฮากะสดชื่น ปีนี้ดกดกค่ะพี่น้อง ดกกว่าปีกาย ดกกว่าปีที่แล้วนะคะ เป็นน้อยหน่าที่เฮาปลูกบนคูคะน้านะคะพี่น้อง อันนี้ต้นผักหวานนะคะ ต้นผักหวานที่เฮาปลูกใหม่ ช่างตุ้ยตัดก้นถุงนะคะ แล้วก็ปลูกไว้นำฮ่มแค อันนี้เป็นต้นแคแดงนะคะพี่น้อง สูงท่วมหัวแล้วค่ะ แต่ว่าปีนี้คือสะออนบักเขียบแท้พี่น้อง ดกดก ดกคักพี่น้อง หากบ่ทันได้ใหญ่ โอ้ย เบิ่งช่อนั่น เบิ่งดูพี่น้อง ดกคัก ช่อนู่นยิ่งดกค่ะพี่น้อง นู่นดกคักดกแน่ ต้นนี้ปีที่แล้วบ่ดกปานใดนะคะพี่น้อง แต่ว่า อู้ ปีนี้ดกคัก มื้อนี้มาชมพืชผัก หลังฝนตกสดชื่น อู้ พี่น้องเบิ่ง บักเขียบต้นนี้ดกคัก ผักหวานที่เฮาปลูกไว้ก็ติดแล้วนะคะ อันนี้ติดรากแล้ว นี่เป็นต้นผักหวานที่เฮาปลูกบนคูคะน้า ปลูกคนละฝั่ง หรือว่าปลูกสลับกันกับต้นน้อยหน่านะคะพี่น้อง โอ้ย ปีนี้สะออนน้อยหน่า อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นผักหวานที่ต้นใหญ่แล้วนะคะพี่น้อง ต้นนี้ปลูกคู่ ปลูกคู่นะคะ ต้นแคตรงกลาง ต้นแคตรงกลางเขาเบิดอายุแล้ว เขาตายไปแล้วนะคะพี่น้อง ต้นแค เหลือแต่ต้นผักหวาน โอ้ย ฝนตกลงมาเบิ่งยอดค่ะพี่น้อง เบิ่งยอดผักหวาน ปาด เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเก็บนะคะพี่น้อง มื้อนี้พามาชมก่อน ปาด ฝนตกลงมาเบิ่งยอดดูค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเราจะมาเก็บนะคะ มื้อนี้พาชม อันนี้ต้นแคสูงท่วมหัวแล้วค่ะ เป็นร่มให้ต้นผักหวานเขา โอ้ย แต่ละช่อค่ะพี่น้อง งามคัก งามคัก เดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ ระบบน้ำ ช่างตุ้ยต่อ ให้พ่อบ้านต่อมาจากริมห้วยนะคะ นาเฮาติดกับห้วย นู่นต่อมาแบบนี้นะคะ ต่อเป็นสปริงเกอร์มาเลย แต่ว่าปีนี้บ่ได้รดจักเทื่อนะคะ ฝนมาไว ปีนี้บ่ได้รดน้ำจักเทื่อนะคะ ฝนมาไว นี่เฮาปลูกบนคูคะนานะคะ ฝั่งข้างนี้จะเป็น ไฮ่นาของเฮานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไฮ่นาของเฮานี่เฮาปลูกบนคูคะนา เบิ่งผักหวานต้นนี้ สูงท่วมหัวแล้วนะคะ พี่น้อง ฝนตกลงมาโอ้ยสะออนยอดผักหวาน ปลูกผักหวานก็สร้างรายได้ให้เฮาได้คือกันนะคะ พี่น้อง พอได้เก็บไปห้อยรถพุ่มพวงอยู่นะคะ สังตุยกำลังลงอีกไร่นึงนะคะ ทยอยปลูกไปเรื่อยๆมื้อละ20-30ต้น เอาตามที่เวลาเฮาว่างนะคะ หลังจากนั้นช่างตุ้ยก็ไปเย็บผ้านะคะ โอ้ยสะออน สะออนช่อผักหวานค่ะพี่น้อง ช่องามคัก มื้ออื่นเดี๋ยวจะมาเก็บนะคะโอ้ยงามคักงามคัก เวลาเก็บ ช่างตุ้ยจะบ่เอาใบเขียวเขาออกเบิดนะคะ พี่น้องเหลือไว้ นี่ใบเขาสังเคราะห์แสงลำต้น อันนี้น้อยหน่าปีนี้ดกดกคัก เดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ต้นนี้เขาก็เอามาปลูกใหม่นะคะ ปลูกข้างต้นแคแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องนี่ ต้นผักหวานที่เขาปลูกใหม่ ติดรากแล้วนะคะ นี่ดู สดชื่น ต้นนี้เดี๋ยวจะ แต่งกิ่งแต่งต้นนะคะ พี่น้องเบิ้ง นี่เขาบ่ได้เอากรรไกรตัดกิ่งมานำต้นนี้เขา โดนเครื่องตัดหญ้านะคะ พี่น้องแล้วเขาแตกขึ้นมาไหม ที่จริงเขาสูงท่วมหัวแล้วนะคะ ว่าโดนเครื่องตัดหญ้าพ่อบ้าน แตกขึ้นมาไหมค่ะ พี่น้องโอ้ยงามคักงามคัก เดี๋ยวจะเอากรรไกรแต่งกิ่งมาแต่งกิ่งออกเหลือแต่กิ่งกระโดงที่เขาสมบูรณ์นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งต้นมะเขือพวงที่เขา แต่งกิ่งไว้ อันนี้ก็ปลูกไม้นะคะ อันนี้ก็ปลูกไม้ค่ะ เอามาปลูกเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง ว่างตรงใดบ่ได้ ช่างตุ้ยชอบปลูก ติดรากแล้วนะคะ นี่เบิ่งมะเขือพวงที่เขาตัดแต่งกิ่งอู้ยดกคักพี่น้อง ดกคักคัก เนี่ยหอยเขาตัดแต่งกิ่งไปนะคะ นี่ หอยเขาตัดแต่งกิ่งไป นี่ประมาณนี้ โอ้ยแตกขึ้นมาใหม่ดกคักพี่น้อง ดกคักดกคัก เดี๋ยวจะเหยียบต้นผักหวาน ค่อยๆย่องกันพี่น้อง โอ้ ดกคักพี่น้อง แต่บ่ทันได้พอเก็บนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งผักหวานทางพุ้นอีก เอามาปลูกใหม่เรื่อยๆนะคะ มาปลูกบนคูคะนา อันนี้พี่เลี้ยงเข้าไปแล้วนะคะ เบิดสภาพแล้ว แต่ว่าต้นผักหวานเขายังโอเค เพราะว่าต้นผักหวานเขาใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ก็ต้นผักหวานนะคะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งต้นนั่น แตกยอด โอ้ย สะออนคักพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเราจะมาเก็บ โอ้ย ยอดงาม ยอดงาม ว้าว นี่เป็นต้นผักหวานที่เราปลูกคู่กับต้นแค อันที่เรามาปลูกใหม่ก็ติดแล้วค่ะพี่น้อง ติดแล้วนี่ ช่างตุ้ยตัดก้นถุงออกนะคะ อันนี้ปลูกคู่กับน้อยหน่า ปลูกคู่กับน้อยหน่า พอมันใหญ่แล้วเราค่อยตัดแต่งกิ่งน้อยหน่าออกนะคะ พี่น้อง ติดแล้ว ติดแล้ว ติดรากแล้ว ติดรากแล้วพี่น้อง นี่เบิ่งเขาสดชื่น อันนี้คือต้นผักหวานนะคะ พี่น้อง ติดแล้ว ปล่อยให้เขาเลี้ยงกัน หาอาหารเลี้ยงกันแบบนี้นะคะ เราค่อยตัดน้อยหน่าออกนะคะ โอเคนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มื้อนี้ช่างตุ้ยพามาชมผักหวานอยู่บนคูคะนานะคะ พี่น้อง บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ